สวัสดีครับค่ะ แม้ว่าประเด็นทางกฎหมายและภาษีจะต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก ในการทำความเข้าใจและแก้ไขปัญหาต่างๆ แต่คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นหนึ่งในวิดีโอที่สั้นกว่าของเรา ไม่ได้หมายความว่าเราไม่คิดว่าประเด็นเหล่านี้สำคัญ เพราะเราคิดว่าสำคัญมาก อย่างไรก็ตามเราไม่ได้ให้คำปรึกษาทางกฎหมายหรือภาษี ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ที่นี่คือแนะนำแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และแนะนำให้คุณขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญที่เหมาะสมกับความต้องการเฉพาะของคุณ เอาละมาเริ่มต้นด้วยการพิจารณาสองประเด็นสำคัญ เมื่อประเมินความสัมพันธ์ตามสัญญากันครับค่ะ มีข้อพิจารณาหลักสองประการที่เกี่ยวข้องกับเอกสารการค้าระหว่างประเทศ ข้อพิจารณาแรกเกี่ยวข้องกับโครงสร้างและเนื้อหาของสัญญาที่จะทำขึ้น คุณควรตระหนักว่าเอกสารสัญญาเป็นประเด็นที่อาจก่อให้เกิดปัญหา และความเข้าใจผิดระหว่างคู่ค้าสัตยภาพได้ แนวทางที่แนะนำเพื่อลดปัญหาและความเข้าใจผิดเหล่านี้ให้น้อยที่สุด คือการใช้แบบสัญญาและข้อสัญญาต่างๆ ของหอการค้าระหว่างประเทศ ICC แบบสัญญาเหล่านี้ถูกร่างขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายจากเครือข่ายทั่วโลกของ ICC ซึ่งให้ต้นแบบที่สมดุลและเป็นกลาง แตกต่างจากแบบสัญญาขององค์กรอื่นๆ หลายแห่งแบบสัญญาของ ICC ไม่เอนเอียงไปทางอุตสาหกรรมภูมิศาสตร์ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เช่นผู้ขายหรือผู้ซื้อ เช่นเดียวกับแบบฟอร์มเอกสารอื่นๆ ควรให้ทนายความตรวจสอบก่อนลงนามเพื่อให้แน่ใจว่าสอดคล้องกับข้อกำหนดทางกฎหมาย และข้อบังคับในท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง คุณสามารถค้นหาแบบฟอร์มเหล่านี้ได้ที่ลิงก์ที่แสดงด้านล่าง เรายังขอแนะนำด้วยว่าคุณควรปรึกษาทนายความทุกครั้งก่อนลงนามในสัญญาใหม่ใด ฮ่าฮ่าเพื่อให้แน่ใจว่าคุณเข้าใจถึงผลกระทบสิทธิและหน้าที่ตามสัญญาเหล่านี้อย่างครบถ้วน ข้อนี้สำคัญเป็นพิเศษ หากสัญญาฉบับต้นฉบับถูกแปลเป็นภาษาอื่น ขึ้นอยู่กับกฎหมายที่ใช้บังคับความเข้าใจของคุณต่อวลีใดวลีหนึ่งอาจแตกต่างจากความหมายทางกฎหมายของมันอย่างมาก ข้อพิจารณาที่สองคือคุณต้องเข้าใจสถานะของเอกสารและลายเซ็นดิจิทัลใดฮ่าฮ่าในกรณีนี้เราขอแนะนำให้คุณตรวจสอบกับหอการค้าของคุณ คุณต้องมั่นใจว่าเอกสารดิจิทัลสำคัญใด ๆ ที่มีการแลกเปลี่ยนกันนั้น มีสถานะทางกฎหมายเทียบเท่ากับเอกสารกระดาษ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเอกสารการค้าระหว่างประเทศ เป็นดิจิทัล และยังไม่ได้ชมวิดีโอเรื่องการเปลี่ยนแปลงเอกสารการค้าระหว่างประเทศ เป็นดิจิทัล ขอแนะนำให้คุณรับชมวิดีโอนั้น เมื่อคุณได้เคลียร์ข้อกังวลทางกฎหมายที่ค้างคาแล้ว ในขณะเดียวกันคุณควรตรวจสอบสถานการณ์เกี่ยวกับภาระภาษีที่อาจเกิดขึ้นด้วย เราจะมาดูรายละเอียดเหล่านี้ในสไลด์ถัดไป อาจมีประเด็นภาษีเพิ่มเติมที่ต้องพิจารณาเมื่อทำการส่งออกแต่โดยทั่วไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยุ่งยาก คุณควรตรวจสอบสถานการณ์นี้กับหอการค้าของคุณ ผู้ให้บริการขนส่งสินค้าหรือและนักบัญชีของคุณ ภาษีเพิ่มเติมและข้อกำหนดในการรายงานภาษีที่อาจเกี่ยวข้องกับบริษัทของคุณนั้น จะขึ้นอยู่กับราคาตาม IncoTerms ที่ใช้ประเทศผู้ส่งออกประเทศผู้นำเข้าเงื่อนไขของข้อตกลงทางการค้าระหว่างประเทศเหล่านี้ และว่าการค้าขายนั้นเป็นสินค้าเชิงกายภาพหรือบริการ หากการค้าขายนั้นเป็นสินค้าเชิงกายภาพแหล่งที่มาของวัตถุดิบ หรือส่วนประกอบก็อาจมีความสำคัญเช่นกัน ตัวอย่างเช่นมูลค่าเพิ่มที่ได้มาจากประเทศผู้ส่งออกมีเท่าไหร่ และได้มาจากประเทศที่สามเท่าไหร่รวมถึงได้มาจากประเทศที่สามใดบ้าง โปรดทราบว่าในบางประเทศผู้นำเข้าเพื่อวัตถุประสงค์ทางภาษีคุณอาจต้องจดทะเบียนในประเทศผู้นำเข้านั้น ภาษีศุลกากร คุณจำเป็นต้องเข้าใจอย่างแน่ชัดว่าภาษีศุลกากรมีผลบังคับใช้หรือไม่ และจะส่งผลต่อการตั้งราคาของคุณอย่างไร ภาษีศุลกากรจะต้องชำระโดยผู้นำเข้า ดังนั้นบริษัทของคุณจะต้องรับผิดชอบในการชำระเงินเหล่านี้ หรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นผู้ส่งออกหรือผู้นำเข้า วิดีโอนี้ไม่ได้ให้คำแนะนำทางวิชาชีพ ดังนั้นเราขอแนะนำให้คุณติดต่อผู้เชี่ยวชาญที่เหมาะสมเช่นนักบัญชีของคุณ ผู้ให้บริการขนส่งสินค้าของคุณ ซึ่งสามารถจัดทำเอกสารกับหน่วยงานศุลกากร ทั้งในประเทศและต่างประเทศ หรือตัวแทนศุลกากรของคุณ พวกเขาจะช่วยให้สินค้าของคุณผ่านพิธีการศุลกากรได้อย่างราบรื่น และอาจทำหน้าที่เป็นตัวแทนโดยตรงหรือโดยอ้อม ซึ่งอาจรวมถึงการยื่นคำร้องศุลกากรนำเข้าหรือส่งออกต่อศุลกากร และอำนวยความสะดวก ในการชำระภาษีนำเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีสรรพสามิตและอื่นๆ ในนามของผู้นำเข้าและผู้ส่งออก หอการค้าของคุณ จบเพียงเท่านี้ ด้านล่างนี้คุณจะพบลิงก์ไปยัง ExportersAlmanac เอกสาร ICC และ IncoTerms ซึ่งระบุไว้อย่างชัดเจนว่าใครต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายใดบ้าง ขอบคุณที่รับชม หากคุณต้องการติดต่อฉัน โดยตรงกรุณาติดต่อมาได้เลย เว็บไซต์ของเราและอีเมลของฉันอยู่บนสไลด์นี้ และในคำอธิบายด้านล่าง หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณากดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขยายศักยภาพการค้าระหว่างประเทศของคุณ เพียงคลิกที่ลิงก์ Subscribe บนหน้าจอ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดหากคุณคิดว่าใครที่คุณรู้จักน่าจะสนใจกรุณาแชร์ลิงก์นี้ให้พวกเขาด้วย และถ้าคุณพร้อมสำหรับขั้นตอนถัดไปลองชมวิดีโอต่อไปในเพลย์ลิสต์นี้ ลิงก์อยู่ตรงนี้เลย